สวัสดีครับทุกท่าน พอดีว่าทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของตัวฟิลเตอร์ไปนะครับ ก็คือการกรองข้อมูลอะเนาะ นะเราสามารถเลือกดูว่าถ้าเวลาเรามีข้อมูลเยอะๆนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งตัว data filter ใช่ไหม นะครับมันก็จะมีปุ่มขึ้นมานะให้เราสามารถเลือกดูข้อมูลหรือกรองข้อมูลได้ว่าเราจะดูเฉพาะข้อมูลอะไรนะครับ อย่างเช่นดูข้อมูลอ่า เฉพาะประเภทนะว่ามีสินค้าประเภทอะไรบ้าง หรือว่าดูตามรายสินค้า ว่าเราต้องการดูเฉพาะสินค้ารายการไหนอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือพอดีมีคลิป แนะนำไปในนะ จากนั้นพอดีมีคำถามมาครับว่าเอ๊ะแล้วพอเราฟิลเตอร์เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ เราจะ SUM นะเฉพาะข้อมูลที่เรากรองเนี่ย นะจะ SUM ยังไงนะครับ เนี่ยอย่างเราจะ SUM เฉพาะข้อมูลที่เรากรองอย่างเช่น SUM จำนวนนะหรือว่า SUM ยอดเงิน อันนี้ก็คือถ้าเราใช้ SUM ธรรมดาลองดูนะครับ ถ้าเราใช้ฟังก์ชัน SUM เฉยๆนะเนาะ SUM แล้วก็คลุมปุ๊บ คลุมเลยมานิดนึงแล้วกัน คลุมก็พยายามคลุมหัวท้ายมันเลยมานิดนึงนะครับปุ๊บ สังเกตได้พันสี่อันนี้ เกินใช่ไหมบวกกันแล้วไม่น่าจะถึงพันสี่หรือว่าเราไปลองกรองตัวสินค้าดูก็ได้ ปุ๊บ เนี่ยบวกกันแล้วก็ไม่น่าจะได้พันสี่เอาแล้วพันสี่มาจากไหน พันสี่มันมาจากทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันมีตัวที่เราฟิลเตอร์แล้วมันซ่อนอยู่ มันก็เลยมาหมด ดังนั้นเราจะใช้ฟังก์ชัน SUM ไม่ได้นะครับ ฟังก์ชัน SUM ไม่ได้ ผมก็ตอบคำถามไปว่าเราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า subtotal นะครับ อ่ะแต่ว่า subtotal ใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน คราวนี้พอดีมีอีกคำถามหนึ่งก็คือว่า และถ้าเราเลือกสินค้าแล้วเนี่ยนะครับ แล้วลำดับนะครับ พอเราเลือกสินค้าอ้าวค้าง พอเราเลือกสินค้าแล้วเนี่ย ลำดับข้างหน้าเนี่ยให้มันอ่าช่องลำดับมันรันจะทำยังไง เพราะปกติเนี่ยพอเราเลือกอันนี้อันนี้รหัสสินค้าที่ผมใส่เป็นเลขธรรมดาไว้นะครับ แต่มันก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่แต่พอพอผมเลือกสินค้าปุ๊บ อ่าผงซักฟอก มันก็จะเป็นแบบแปดสิบสองสิบเจ็ดอันนี้เนื่องจากว่าสินค้ามันตามลำดับเนาะแต่ถ้าเราต้องการให้มันรันเป็นหนึ่งสองสามสี่อัตโนมัติอ่ะ ก็คือเวลาคุณเลือกสินค้าปุ๊บก็ให้ต้องการให้ตัวเลขข้างหน้ามันรันใหม่อัตโนมัติ อันนี้จะทำยังไง ครับจริงแล้วตรงนี้เราก็สามารถใช้ subtotal ได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถใช้ subtotal ได้เช่นเดียวกัน ผมก็ตอบคำถามไป อ่ะดังนั้นแล้วใช้ยังไงครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ขอเลือกเป็น อ่ารายการเดียวก่อนน้อยมันเห็นข้างล่างนะครับปุ๊บ เริ่มที่กรณีจะ SUM ก่อนแล้วกัน นะเราเราจะไม่ใช้ฟังก์ชัน SUM แต่เราจะใช้ฟังก์ชัน subtotal นะครับ เราก็พิมพ์ไปเท่ากับ นะครับ sub นะ Subtotal พิมพ์ไปเลยเนาะ subtotal อ่ะสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ พอเราพิมพ์ subtotal เปิดวงเล็บเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกครับ ว่าเราจะเลือกที่จะใช้ฟังก์ชันอะไรในการทำงานนะ ฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คือฟังก์ชัน SUM ก็คือเลขเก้านะครับ เลขเก้าเราก็พิมพ์เลขเก้าลงไป พิมพ์เลขเก้าลงไปเลยนะเก้าแล้วก็คอมมานะครับ แล้วเราก็คลุมข้อมูลทั้งหมดที่เราจะรวมเอาแล้วมันต่างกับ SUM ยังไง มันต่างกันเพราะว่า subtotal แล้วเราใช้ฟังก์ชัน SUM เนี่ย มันจะรวมเฉพาะที่เราเปิดโชว์อยู่นะครับ อะไร <coughs> อะไรที่เราฟิลเตอร์หรือที่เราซ่อนไปมันจะไม่เอามารวม นี่คือความหมายของ subtotal นะก็คือหาผลรวมนะเฉพาะที่มันแสดงแสดงอยู่อะครับนะอ่ะลอง enter ไปดูก็ได้ปุ๊บเห็นไหมจะได้ห้าร้อยเก้าสิบอ่ะลองกรองสินค้าดูก็ได้นะครับ ของสินค้าสมมุติแค่เอาเอาแค่สบู่ปุ๊บลองบวกกันดูก็ได้นะเดี๋ยวนะเจ็ดสิบนะร้อยสิบร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยสองร้อยสี่สิบประมาณนี้นะพอเราเลือกเฉพาะสินค้ารายการใดรายการหนึ่งปุ๊บมันก็จะรวมเฉพาะสินค้ารายการนั้นแค่นี้เลยครับ subtotal นะใช้ตรงไหนได้อีกนะครับ ก็อย่างเช่นรวมเงินนะก็เหมือนเดิมนะครับ เท่ากับ sub นะ total นะพิมพ์ไปสัก สามสี่ ตัวแล้วพอมันมีขึ้นมาก็ดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะเสร็จแล้วก็จิ้มหรือพิมพ์เลขเก้าลงไปก็ได้นะครับปุ๊บนะถ้าพิมพ์เลขเก้าลงไปก็คอมมาอย่าลืมนะคอมมาแล้วก็คลุม เวลาคลุมก็คลุมหัวคลุมท้ายด้วยนะ คือคลุมให้มันเลยหัวเลยท้ายลงมานะครับ เวลาเวลามันฟิลเตอร์ข้อมูลมันจะได้มาหมดนะครับ แล้วก็ enter อ่ะก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือในส่วนของฟังก์ชัน subtotal ไม่ได้ใช้แค่ผลรวมนะครับ อย่างเช่น ราคาก็ได้ สมมุติเราจะหาราคาเฉลี่ยนะราคาเฉลี่ยว่าเพราะว่าขายของแต่ละครั้งบางทีราคาไม่เท่ากันอย่างเงี้ย อยากหาราคาเฉลี่ยก็ใช้ subtotal เช่นเดียวกันนะครับ subtotal เหมือนกัน ถ้าเป็นเฉลี่ยก็หมายเลข เฉลี่ยก็หมายเลขหนึ่งนะหมายเลขหนึ่งนะครับก็ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปอ่าแล้วก็คอมมาเหมือนเดิมก็คลุมหัวท้ายนะคลุมอ่าคลุมข้อมูลโดยคลุมหัวข้างบนแล้วก็คลุมให้มันเลยช่องลงมาด้วยหนึ่งช่องปึ๊บอันนี้ก็เป็นราคาเฉลี่ย ลองดูเป็นสบู่ดูก็ได้อ่าลองเปลี่ยนฟิลเตอร์ดูนะฟิลเตอร์สบู่ปึ๊บอ่าก็เนี่ยห้าร้อยห้าร้อยอันนี้พอดีนะแต่ว่าลองดูราคาอื่นยาสีฟันหกร้อยอันนี้เราแสดงว่าตัวนี้ราคาเราเท่ากันหมดนะครับอ่าเจ็ดร้อยอ่ะก็ตรงเนาะแต่ถ้าเราดูเป็นรายการสินค้าประเภทใดประเภทหนึ่งเนี่ยมันก็จะเฉลี่ยอ่าอีกอันหนึ่งก็ได้นับจำนวนอ่าถ้าเราจะนับไว้ตกลงแล้วเราขายไปทั้งหมดกี่รายการเพราะเราขี้เกียจมานั่งนับเองนะครับเราก็ใช้ subtotal เหมือนกันนะครับ ถ้าได้นับจำนวน นับจำนวนเนี่ยแนะนำให้เรานับที่รหัสอะไรพวกนี้นะ subtotal แต่ถ้ารหัสเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเลขนะครับ เราต้องใช้เป็น count A นะครับ count A เพราะว่าถ้าเราจะนับที่ตัวรหัสเนี่ย รหัสมันไม่ใช่ตัวเลข มันเป็นตัวอักษรเนาะมันเป็น text นะถ้ามันเป็น text เนี่ยเราต้องใช้ count A แต่ถ้าเป็นตัวเลขเราจะใช้ count เฉยๆนะเดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวมีอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ก็พิมพ์เลขสามลงไปเขา A แล้วก็คอมมา แล้วก็คุม เหมือนกันอ๋ออันนี้ต้องไม่คุมหัว อ่าหรือไม่ก็คุมไม่ได้หรือว่าลบออกหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะต้องไม่นับตัวบนด้วยก็คือตัว ซี หนึ่ง เนี่ยเราจะต้องไม่นับ นะแต่อ่าเราคุมมาก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรก็คุมทั้งหมดเลยก็ได้แล้วก็ปิดวงเล็บแล้วก็ลบหนึ่งเนาะลบหนึ่ง นะเพราะว่าเราจะไม่นับตัวนี้นะลบหนึ่งคือตัวนี้นะครับเราจะไม่นับ นะอันนี้นะลบหนึ่งคือมาจากตัวนี้นะครับทำไมต้องลบหนึ่งเนาะเพราะว่าลบหนึ่งหัวที่เราเราเอามาด้วย อ่า enter ไป อ่าลองเช็คดูก็ได้นะครับหนึ่งสองสามสี่อ่าลองเปลี่ยนเนอะเปลี่ยนเป็นอันน้อยๆแล้วกันสบู่ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค นะครับ แล้วก็ ยาสีฟัน อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค อ่าหนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้ อ่าเช็คชัวร์อะไรคนเขาบอกว่าไอ้จ้าแล้วเช็คจับข้างหน้านี่ได้ไหมให้ข้างหน้าเนี่ยมัน run เลขเป็นหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยมันจะได้เช็คชัวร์ว่าตรง อ่าจำนวนสินค้าถูกต้องลำดับเลขถูกต้องอันนี้ก็จะตรงกับที่ถามมานะครับถ้าเราเลือกเฉพาะสินค้าแล้วต้องการให้ run เลขเนี่ยทำยังไง เราเลือกเฉพาะสินค้าต้องการให้มัน run เลขทำยังไง โอเคอันนี้เราก็ใช้เป็นอ่าเดี๋ยวต้องยกเลิกฟิลเตอร์ทั้งหมดก่อนต้องเคลียร์ฟิลเตอร์ก่อน เคลียร์ทีเดียวก็ได้นะครับก็ไปที่ Data แล้วก็กดเคลียร์ตรงนี้ ไม่ไม่ไม่ต้องยกเลิกฟิลเตอร์ก็ได้แค่เคลียร์เฉยๆนะ Data แล้วก็กดเคลียร์ นะครับ คราวนี้ไอ้ตรงนี้เราก็ใช้เหมือนกันครับใช้ subtotal ครับเทคนิคก็คือเราจะใช้ subtotal เหมือนกัน นะ subtotal อ่าโดยใช้เป็น count นะครับเราจะนับที่เลขเอาโดยเราอาจจะนับตรงจำนวนนี้ก็ได้หรือตรงราคานับตรงเลขนะเราจะใช้ count นะเราจะใช้เป็นฟังก์ชัน count นะครับเพราะว่าเราจะนับที่ตัวเลขก็หมายความว่าถ้ามันมีตัวเลขอ่ะก็ให้มันนับออกมาอย่างเช่นแถวที่หนึ่งก็มีตัวเลขอยู่หนึ่งเลขก็นับออกมาเป็นหนึ่งถ้าแถวที่สองก็นับเป็นสองเลขอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้เขา แต่คราวนี้เราจะให้เขานับยังไงนะคอมมา เราต้องคุมหัวตัวนี้นะครับคุมจำนวนแล้วก็ตัวเลข นะก็คือคุม เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง อันนี้ก็คือแถวที่สองเนาะนับ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง แต่ว่าเนื่องจากว่าเราใช้เขาเฉยๆครับเลขสองนะเราใช้ฟังก์ชันเขาเนี่ยไอ้คำว่าจำนวนมันจะไม่นับอยู่แล้วนะครับมันก็จะนับเฉพาะในส่วนของตรงที่อ่ามีมีตัวเลขอยู่ก็คือมันจะนับตรง เอฟ สอง มีตัวเลขมีหนึ่ง หนึ่งเลขก็นับเป็นหนึ่งอย่างเนี้ยอันนี้ก็จะออกตรงนี้มาเป็นเลขหนึ่ง อ่าแล้วต่อไปบรรทัดที่สองเนี่ยมันจะเราจะรู้ว่าเป็นเลขสองอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเดี๋ยวเราจะต้องคัดลอกสูตรลงไปแต่ว่าในการคัดลอกสูตรลงไปเนี่ยเราจะต้องล็อกหัวมันไว้ก็คือล็อก เอฟ หนึ่ง ไว้ก็เอาเมาส์คลิกตรงนี้นะครับตรงตรงสูตร Formula ตรงนี้ก็ได้ นะหลังจากที่เราคุมเสร็จแล้วก็ตรง Formula bar นะครับก็เอาเมาส์คลิกลงไป แล้วก็ใส่ตัวล็อกครับใส่ตัวล็อกเนี่ยคุณจะพิมพ์เองก็ได้หรือคุณจะกดฟังก์ชัน key เอฟ สี่ ก็ได้แล้วแต่ใส่ตัวล็อกลงไปนะครับก็คือใส่ตัวล็อกที่ เอฟ หนึ่ง ส่วน เอฟ สอง นี่ไม่ต้องนะ เอฟ สอง เนี่ยไม่ไม่ต้องใส่ตัวล็อกนะ นะแต่ว่าเรานึกภาพอย่างนี้ก็คือ อันนี้คือเราเขียนสูตรที่ N A สองใช่ไหม พอเรา enter เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะคัดลอกสูตรลงไป พอเราคัดลอกสูตรลงไปเนี่ย มันก็จะเป็น เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า ลงไปเรื่อยๆ ซึ่งพอเราดึงสูตรลงไปเนี่ยไอ้ตรง เอฟ สอง มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ สอง ก็จะเปลี่ยนเป็น เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า หมายความว่าช่วงการนับอ่ะมันจะเปลี่ยน ช่วงการนับมันจะเปลี่ยน ซึ่งมันก็จะดูว่ามันมีตัวเลขอยู่ไหม ถ้ามันมีตัวเลขอยู่มันก็จะนับออกมา อย่างเช่นมีสามแถวเงี้ยก็จะนับได้เป็นสามถ้ามีถ้ามีตัวเลขอยู่สามเลขมันก็จะนับได้ออกมาเป็นเลขสาม นะครับ มันก็จะเอามาแสดงผลตรงนี้ คือเราล็อก เอฟ หนึ่ง ไว้เพราะว่ามันเป็นหัวหลักที่เราจะยึดไว้เหมือนเหมือนเป็นการตึงหัวตารางไว้ แต่ว่า เอฟ สอง เนี่ยเราไม่ต้องล็อกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องคัดลอกสูตรลงไป อ่ะ เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ enter ดูก่อนก็ได้ปึ๊บ อันนี้นับเป็นหนึ่งเนาะเราคัดลอกยาวลงไปเลยนะปึ๊บ คัดลอกถึงสามสิบเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเช็คดูก็ได้นะครับ อย่างเช่นเอาตรง เอ ห้า อ่ะ เอาตรง เอ หก ก็ได้ เอ หก จะออกมาเป็นเลขห้านะครับ เพราะว่ามันจะนับจะตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ หก เห็นนะ อ่ะ เอ หก เนาะ อ่ะ เอา เดี๋ยวนะ ขออภัย ไม่ต้องดับเบิลคลิกสิเอาเมาส์คลิกเฉยๆ อ่ะ ตรง เอ หก นะครับ เห็นนะครับ เอ หก จะออกมาเป็นเลขห้านะครับ เลขห้ามายังไง นะ เลขห้ามันมาจากการนับตัวนี้นะครับ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ หก นะครับ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ หก นะ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ หก เนาะ เอฟ หนึ่ง ไม่นับอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า อ่า ฟังก์ชันเขานะ เลขสองอันนี้คือฟังก์ชันเขา ฟังก์ชันเขามันจะนับเฉพาะตัวเลขนะครับ มันก็จะนับเป็นเลข อ่ะ มีหนึ่งเลข มีสองเลข มีสามเลข มีสี่เลข มีห้าเลข อันนี้ก็เลยตรงนี้ก็เลยออกมาเป็นเลขห้า เช่นเดียวกันอย่างสมมุติว่าเป็นตรงสิบห้า อ่า ตรงนี้ นะครับ อ่า ตรง เอ สิบห้า อันนี้นะ สูตรนี้นะ อันนี้มันก็จะนับตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบห้า นะ ก็นับตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบห้า ก็ เอฟ หนึ่ง มันไม่นับอยู่แล้ว นะ เพราะมันเป็นฟังก์ชันในส่วนของเขานะครับ มันก็จะนับไปตั้งแต่ เอฟ สอง ก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็นับได้ออกมาเป็นเลข สิบสี่ พอดี ตัวนั้นก็ลองนับดูก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม อ่า สี่ ห้า ก็นับไปปึ๊บก็ได้ออกมาเป็นเลข สิบสี่ เพราะว่าตัว เอฟ หนึ่ง มันไม่นับอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็คือการประยุกต์ใช้ในเรื่องของการรันเลขตามที่มีคำถามมานะครับ ว่าถ้าเราเลือกสินค้าแล้วปุ๊บต้องการให้เลขรันจะเป็นยังไงอ่ะลองดูก็ได้ก็เลือกสินค้า นะครับเลือกดินสอปุ๊บข้างหน้านะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะว่ามันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับอ่ะผมคลิกตัวนี้ก็ได้ นะตัวนี้มันก็จะโชว์ นะอันนี้ก็คือ subtotal สองนะครับ มันก็จะนับตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ ยี่สิบเจ็ด นะครับ F เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ ยี่สิบเจ็ด แต่ว่า เอฟ หนึ่ง ก็คือไม่นับเนาะเพราะมันไม่ใช่ฟังก์ชันเขา A เป็นฟังก์ชันเขา มันก็นับเฉพาะตรงนี้นะก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ก็ได้เป็นเลขห้า อ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการประยุกต์ใช้ในส่วนของฟังก์ชัน อ่า subtotal นะครับ จริงแล้ว subtotal เนี่ยหลักๆ คือเอาไว้หาผลเนาะหาผลรวมนะครับ จากการฟิลเตอร์ข้อมูล นะก็จะมีหาผลรวมหาอ่าค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยหรือว่าเป็นการนับจำนวน นะโดยเราต้องมาเลือกฟังก์ชันย่อยนะครับ ว่าเราจะใช้ฟังก์ชันย่อยอะไร เวลาเราใช้ subtotal นะครับ เราจะต้องมาเลือกในส่วนของฟังก์ชันย่อย นะว่าเราจะใช้ฟังก์ชันย่อยอะไรบ้าง นะใช้ฟังก์ชัน SUM ฟังก์ชัน Average ฟังก์ชัน count อะไรพวกนี้ฟังก์ชัน count ฟังก์ชัน count a แต่คราวนี้เราก็มาประยุกต์ใช้กับการรันตัวเลขได้นะครับ การรันตัวเลขนะก็เป็นฟังก์ชันในส่วนของ อ่าฟังก์ชันในการรันตัวเลขก็ใช้ในส่วนของ subtotal แต่ว่าเลือกเป็นฟังก์ชัน count นะครับ subtotal ฟังก์ชัน count แล้วก็อย่าลืมว่าคลุมหัว นะแล้วก็ล็อกหัวไว้นะครับ คือสำคัญคือการล็อกนะ ต้องคลุมข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ ต้องคลุมข้อมูลที่เป็นตัวเลข นะนี่ก็คลุมไป เอฟ สอง ถึง F เท่าไหร่ก็ว่าไป โดยไอตัว ตัวเลขหรือหัวเนี่ยที่เป็น เอฟ หนึ่ง เนี่ยจะต้องเป็นอาจจะเป็นข้อความแล้วเราก็ต้องใส่ตัวล็อกไว้ นะครับ แต่ว่าตัวข้างหลังไม่ต้องล็อก แต่ว่าเวลาเราเขียนเนี่ยเราเขียนสูตรที่บรรทัดแรกเนาะ เราเขียนสูตรที่บรรทัดแรกใช่ไหมครับ บรรทัดแรกมันก็จะเป็น เอฟ สอง ถึง F อ่าอ่า เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สอง เงี้ยเราเขียนสูตรที่บรรทัดแรก นะแต่ว่าเวลาเราดึงลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเองเป็น เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า ซึ่งมันข้อมูลก็จะนับตามนั้น อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการประยุกต์ใช้ในส่วนของฟังก์ชัน subtotal ก็มีคำถามอะไรก็ถามถามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะอาจจะตอบเป็นข้อความไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมีเวลาผมก็จะมาทำคลิปตอบประมาณนี้แหละนะทุกท่านถ้าสนใจเรื่องอะไรหรือคลิปไหนที่ผมอธิบายไปแล้วลองเล่นดูแล้ว แล้วมีคำถามเพิ่มเติมก็ลองทิ้งคำถามไว้นะครับ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ก็ถูกใจก็กด Subscribe ไว้ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ